นี่ฮะ บ่าย ยังไม่4 โมงนะฮะก็เริ่มขายแล้วนะฮะ โอ้พนักงานพร้อมแล้วนะครับนี่ในร้านก็คนเต็มเลยสวัสดีจ้าน้องโดนัท
สวัสดีค่ะ
อัตวันเลยนะวันนี้นะ
ค่ะ
แดดมันเปรี้ยงนะฮะ
แดดยังร้อนเลยค่ะพี่โจ
แดดกำลังส่องเลยแต่ไม่เป็นไรฮะเพื่อความอร่อยนะทุกคนก็ยอมร้อนมารอ
ค่ะลูกค้าจะ
กินยำประกบ ลูกค้ายอมมานะร้อนก็ร้อนนะนี่ครับเพราะว่ามันอร่อยนี่เองนะดูวันนี้พริกเต็มถังนะวันนี้ผมจะอยู่ยาวๆที่ร้านป้ากบยำสามแซ่บสาขาอุดมเดชสมุทรปราการนะฮะ มาดูว่าพริกถังนี้จะหมดไหมนะฮะเรามาลุ้นกันนะวันนี้ครับ ขออย่างเดียวอย่าให้ฝนตกนะน้องโดนัทนี่
ค่ะถ้าฝนมาลูกค้าไม่มา
ถ้าฝนมาก็ตัวใครตัวมันแบบนี้ครับแต่พอกระดานเราไม่ต้องพูดถึงนะ
ค่ะ
เนี่ยแดดๆนี้นะฮะ วันนี้มีจัดเต็มนะฮะเมื่อวานผมมาถึงตอนช่วง ค่ำๆของจะหมดแล้วนะแต่วันนี้นะฮะนี่ครับมีทุกอย่างเลยพร้อมนะฮะโอ้โหดูไข่หมึกน่ากินมากนะฮะ ปลาเรียวเซียวไข่ปลาเรียวเซียว อันนี้เป็นโซน ที่ดิบนิดนึงนะจะมีกุ้งสด
กุ้งสดมีหมึกสาย
มี หมึกสายมีปูม้านะฮะนี่
ให้หมด
ยำประกบเนี่ยจะมีจุดเด่นอยู่ที่น้ำยำนะฮะน้ำยำจะให้เยอะมากนะฮะในแต่ละร้านทุกร้านนะคนที่ติดตามคลิป SunitJo Travel นะฮะจะรู้ว่าประกบให้น้ำยำเยอะมากนะฮะ แล้วมันก็เป็นผลดีนะครับเพื่อลูกค้าจะได้ เวลาผสมกับผักข้าวโพดมะม่วงมันจะเข้ากันนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จะให้เข้าถึงรสชาตินะนี่ดูน้ำซะก่อนนี่โอ้โห ดูน้ำซะก่อน นี่เป็นไง โอ้โห ได้เยอะมากร้านนี้ แบบต้นฉบับของประกบเป๊ะเลยนะ นี่ฮะ ทำอะไรก็ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะ
ใช่ค่ะเพิ่ม
นี่ ครับกลางแดดนะ ถ่ายกลางแดดเลยฮะนี่ครับ มีแหนมด้วยนะ
ใช่ค่ะพี่หนุ่ม
มีแหนมด้วยฮะแต่ไม่มีปลากระป๋องนะ
ปลากระป๋องมีค่ะแต่ไม่ได้ทอดค่ะพี่โจ
อ๋อปลากระป๋องทอดมี
มันคือทำไม่ทันค่ะ
อ๋อยัง อันนี้ไม่ได้ผูกไว้ใช่ไหม
พ่อเก็บร่มพนันหน่อยพ่อ
เอามาผูกไว้หน่อยเดี๋ยวมันโดนรถเขา นี่ครับ นี่บินก็จะเป็นอย่างนี้นะบินกันนะโอ้โหดาวเฟื้อย
ค่ะ คิวที่สามจ้ายำปู ยำปูจืดนะจ๊ะปลาร้าไหมจ๊ะ
นี่ครับ
ปลาร้าหมดเลยนะจ๊ะโอเคค่ะเผ็ดกลางนะจ๊ะ
ลูกค้าที่มารอนะ เดี๋ยวไม่เชื่อนะฮะดูเวลาก่อนนะ โอ้โห4 โมงนะ4 โมงเย็นสวัสดีครับผม นี่ครับมาเติมของ อะไรเอ่ย <laughs> อ๋อปูจืด ร้านนี้จะมีอาจจะมีเสียงรถวิ่งบ้างนะเพราะว่าติดถนนนะฮะ นี่ครับ ผมฟุ้งฟิ้งนะ วัดหาน้ำเชื่อม น้ำมะนาวนะฮะ นี่บีบเข้าไป นี่ครับมีข่าวดีนะสำหรับวันพรุ่งนี้นะป้ากบก็เดินทางมาที่กรุงเทพถึงแล้วนะฮะก็จะเปิดสาขาที่5นะครับที่ แถวรัชดานะฮะประชาราษฎร์ อะไรสักอย่างนึงนะประชาราษฎร์อุทิศซอยเท่าไหร่สักอย่างนึงนะฮะแถวรัชดานะฮะ ก็ไปติดตามไปชิมได้นะฮะ ก็เปิดมาหลายสาขาแล้วนะครับสำหรับที่ป้ากบยำสามแซ่บนะฮะ ที่กรุงเทพนะเดี๋ยวอาจจะเต็มแล้วนะฮะใครต้องการแฟรนไชส์นะติดต่อเข้ามาได้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้ในเฟซป้ากบยำสามแซ่บนะฮะ
เอาเพิ่มสายมาหนึ่ง
นี่ครับหรือติดต่อมาทางใต้คอมเมนต์ผมก็ได้นะฮะติดต่อคอมเมนต์อาร์มี่ก็ได้นะหรือติดต่อทางร้านนี่เบอร์โทร นี่ฮะ ใครอยากได้แฟรนไชส์นะ นี่นะครับ299ไม่แพงเลยครับสร้างงานสร้างอาชีพได้นะ สำหรับคนที่ตกงานนะฮะคุณพ่อสวัสดีครับแหมคุณพ่อเจ้าของร้านนะฮะนี่ น้องโอโจ้กับน้องโดนัทนะฮะ ต้องเติมน้ำแข็งนะเพราะว่ามันร้อนตรงนี้อากาศร้อนอากาศร้อนนะฮะ
ใช่อ่ะร้อนมาก
แต่ว่า ถ้าขายแป๊บเดียวก็หมดนะ นี่เลยฮะแซลมอน
ของพี่ชื่อวงไหมคะ
นี่อาใส่เลยครับ นี่เติมน้ำแข็งเข้าไป
อ๋ออย่างนี้เลย
นี่ครับดูลูกค้าตะก่อนไม่จกตานะร้านป้ากบสามแซ่บนะฮะสาขาอุดมเดชนะ
ของพี่ชื่ออะไร
สมุทรปราการนะฮะอยู่ไม่ไกลจาก
เฟซ
สถานีรถไฟ ช้างสามเสียนนะลงมาได้เลยครับ เลี้ยวซ้ายเข้ามานะขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างมาได้เลยนะ ไม่ไกลนะฮะ
ที่น้องถามว่าเผ็ด
ซอย3นะฮะอุดมเดชขวานะ
เผ็ดแต่พี่ตกใหม่ค่ะวันนี้น้องถาม ค่ะ
ฮะคิวยาวนะฮะ นี่ครับป้ายซอยนะตรงนี้เลยนะ ร้านป้ากบยำสามแซ่บอยู่ตรงนี้นะฮะ ซอยอุดมเดชขวานะฮะซอย3นะ นี่ครับคลิปแรกของสำหรับวันนี้นะฮะ โอ้นี่เป็นโซนผักนะ ชิมได้นะฮะลูกค้าชิมได้นะนี่ครับ
พี่ที่สั่ง
เขาบอกไม่เป็นไรครับไม่ชิม
ลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำเนาะนี่ครับ ด้านหน้าร้านจะเป็นอย่างนี้ดูอันนี้จะเป็นติดถนนในซอยนะเป็นถนนซอยนะฮะ จะมีแบบลวกด้วยนะนี่ ร้านป้ากบสามแซ่บจะมีแบบลวกด้วยนะฮะ วันนี้ผักพร้อมนะ อันนี้มี สายบัวนะ มีสายบัวมีพร้าวยอดพร้าว โคนมะม่วงแครอท เอาวันนี้ไม่มีสลัดแหน่ อ๋อสะระแหน่เนี่ยหอมมากผมชอบนะ นี่ฮะ
พอดีเด็ดไว้อากาศมันร้อนมันดำค่ะพี่โจก็เลยไม่ใส่ให้ลูกค้า
อ๋อก็เลยไม่ใส่เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเพิ่งเด็ดไว้
ใช่
เขามาเด็ดตอนเย็นๆแล้วกันนี่คือลูกค้านะฮะ
เพราะว่านัดซื้อของตี 4อะค่ะพี่โจ
โอ้โหได้นอนบ้างยัง นี่ครับ ลูกค้ารอหน้าร้านก็มีนะนี่ฮะ อ๋อบินจะเป็นยาวๆแบบนี้เนาะ นี่ ดูบิลก่อนโอ้บิลแบบนี้นะนี่ครับ เมนูเยอะมากนะ อันนี้ไม่ใช่ยำทั้งหมดนะจะเป็นสเต็กเป็นอะไรด้วยนะ
ไม่ยำหมดเลยค่ะพี่โจ
อ๋อนี่ยำทั้งหมดเลยโอ้ยำทั้งหมดเลย
ยำ สเต็กแผ่นใหญ่กว่านี้
สเต็กแผ่นยาวกว่านี้อีกร้านนี้มีทั้งสเต็กมีทั้งยำนะนี่เฉพาะโอ้โหเมนูนี่ผม น่าจะเป็น60-70 เมนูนะเยอะมากนะฮะนี่ ราคาก็หลักสิบไปถึงหลักร้อยนะฮะ
เอาหลบก่อน
นี่ ส่วนใหญ่จะบรรจุกล่องแบบนี้ให้นะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่ น้องโดนัทเป็นคนยำนะฮะ นี่เลยนะครับ
นี่ค่ะอันนี้ออเดอร์
โอ้น้ำยำเยอะมากนะฮะ
ยังไม่
น้ำยำฉ่ำมาก ขอบคุณครับอ๋อลืมผักลืมผัก <laughs> นี่ เมนูอะไรเอ่ยปลาหมึกนะ หมึกออคโทปัสนะฮะนี่ลวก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 นี่ลวกเข้าไป เดี๋ยวก็จะหนีบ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  อ๋อพอใส่ปลาหมึกไปน้ำไม่เดือดเลย รอแป๊บนึง
เอาแป๊บนึงค่ะกำลัง
กำลังจะเดือดนะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าใช้เตาแก๊สขนาดเล็กนะฮะมีลมมันก็อาจจะ โดนความร้อนไม่ทั่วถึงนะแต่ก็ร้อนได้ฮะเดือดแป๊บเดียวฮะ
มันเดือดอยู่แล้วค่ะพี่โจมัน
มันเดือดอยู่แล้วนะ
ค่ะ
โอ้ยเครื่องปรุงเยอะมากฮะ นู่ผมชอบผงนี่แหละผงฟู่เนี่ยมันสุดยอด <laughs> ผงฟู่ผงฟู่นะฮะ ผงฟุ้งฟิ้งประกบนะ น้ำเชื่อมน้ำตาลมะนาวแล้วก็บีบมะนาวซีกหนึ่งนะฮะเข้าไปนะ ที่นี่วัตถุดิบสดมากนะฮะผมไปดูที่ตลาด ปากน้ำนะอยู่ติดทะเลเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้อยู่ติดไม่แน่ใจเป็นทะเลหรือเป็นแม่น้ำ
แม่ทะเลค่ะพี่โจ
เป็นทะเลเลยนะ
ทะเลมาเจอแม่น้ำเจ้าพระยาเขาเรียกน้ำก่อย
ปากอ่าวพอดีเลยเหลือเชื่อนะฮะแล้วสวยมากนะตลาดเขานะอยู่ติดทะเลเลยมันแหมมีหน้าแล้วครับของทะเลถึงได้หาง่ายๆนะ
ปากอ่าว ใช่ ค่ะ
แล้วก็ราคาไม่แพงเท่าภาคใต้ด้วยนะจะบอกให้นี่
ไม่แพงมากค่ะ
ราคาไม่แพงนะฮะ ปูม้ายังถูกกว่าที่ ประจวบเลยนะ <laughs> อันนี้ต้องยอมรับนะฮะ ปูม้าถูกกว่านะเป็นสดๆเหมือนกันนะ นี่ปลาหมึกแล้วก็สับเป็นชิ้นๆเล็กๆนะ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะสั่งกลับบ้านนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีที่นั่งรอนะ นี่ โอ้ ฉ่ำมาก มาแล้วมาแล้วนี่
ร้อยแล้วค่ะคิวที่3เรียบร้อยแล้วจ้าขอบคุณนะคะ นี่เขาตามไปกินที่สวนหลวงมา
อ๋อครับ
ลูกค้า
บ้านอยู่แถวนี้เนาะอ๋อ ก็สบายแล้วทีนี้มากินที่นี่รสชาติเหมือนกันฮะ <laughs> ครับ นี่ครับลูกค้าประกบนะใกล้ที่ไหนไปทานที่นั่นได้นะฮะสำหรับ ร้านประกบสามแซ่บนะแต่ว่าโซนสมุทรปราการยกให้ร้านนี้นะฮะแวะมาเลยนะสมุทรปราการถ้าคนมากินทั้งจังหวัดผมว่าคุณก็รวยแล้ว <laughs> โอ้โหทั้งจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยผมว่ามีเป็นล้านๆคนนะฮะ นะครับ สวัสดีครับเชิญครับร้านเปิดแล้วนะครับ
ค่ะ
เชิญเลยครับ
ออเดอร์ด้านในเลยจ้ะลูกค้าจ๋า
จดออเดอร์ได้เลยลูกค้าจ๋านี่ฮะพูดเพราะด้วย
ก็ ใช่ใช่ ไม่มาของ
ตอนนี้แดดเริ่ม จะลงแล้ว อีกสักครึ่งชั่วโมงนะแดดจะหายนะฮะ
มันหันหน้าเข้าแดดพอดีอะพี่โอ
หันหน้าเข้าแดดเนาะ ปัญหาของร้านค้าจะเป็นอย่างนี้ฮะถ้าเจอแดดแล้วก็มันจะเซ็งนิดนึงนะ เพราะว่าทำงานลำบาก นี่อันนี้นางลม นางลม น้ำยำโอ้สุดยอดน้ำยำ ดูหน่อยโอ้ยคนนั้นสั่งเยอะมากดูดิไปแล้วข้ามถนนไปแล้วโน่ ไม่รู้กี่กล่องแล้วคนเดียวนี่น้ำยำดูน้ำยำก่อน
อย่าลืมหอมเจียวให้ลูกค้านะจ๊ะ
โอ้นี่ใส่หอมเจียวด้วยนี่น้ำยำเต็มกล่องเลยโอ้ยเนื้อก็เต็มนะไม่ใช่มีแต่น้ำยำนะเนื้อก็เต็มดู ซูมก่อนซูมก่อนนี่ครับสุดยอด คนเก่าไปคนใหม่ก็มาครับเรื่อยๆฮะ ขอบคุณคนที่เข้ามาชมคลิปนะฮะแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์นะฮะ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับกดติดตามนะครับ แล้วก็ฝากร้านป้ากบสามแซ่บสาขา4นะสมุทรปราการอุดมเดชนะฮะเป็นส่วนโซนนอกของกรุงเทพมหานครนะฮะ นี่ ผมไม่ชอบแล้วผมชอบดูตอนที่เขายำนะใส่นั่นใส่นี่อะไรเงี้ยนะแล้วผมคิดว่าหลายๆคนคงชอบดูนะ เวลาที่เขาใส่ไอ้นู่นใส่ไอ้นี่แล้วก็ยำนะ นี่แผนกจัดเต็มมาอีกแล้วนี่ ไม่พร่องไม่เติมตลอดนะฮะแผนกจัดเต็มนั้นเติมตลอดดู นี่พนักงาน มาอีกแล้วอีกแล้วนี่ โอ้ ทำไปรัวๆเลยฮะ
อันนี้ของพี่ไลแมนจ้า
ไม่จกตาไม่จกตานะคลิปไม่ตัดต่อนะฮะนี่แบบนี้ยาวๆนะฮะ
พี่ไลแมนยืนตรงนู้น
อ๋อมี LINE MAN ด้วย มี LINE MAN ส่งนะร้านนี้นะฮะ
คิวที่สี่จ้าลูกค้าจ๋า
3 กิโลส่งฟรีนะรู้สึกบอก
เป็นกุ้งสุกนะ คะ
LINE MAN นะฮะ
กุ้งสุกอย่างเดียวน้ำมันสดนะจ๊ะลูกค้า
ในรัศมี3 กิโลนะ ส่งฟรี
ปลาร้าได้เผ็ดกลาง
ปลาร้าได้เผ็ดกลาง กุ้งสดปูม้านะปูม้า อ๋อแต่ว่าไม่ได้แช่โซดาเหมือนป้ากบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อโซดาฝั่งโน้น
ใช่ค่ะ
นี่ทำแบบอย่างประกบทุกอย่างเลยร้านนี้นะ นี่รักษามาตรฐานได้ดีมากครับ
ก่อนจะมาก็แช่แล้วค่ะ
เอาก่อนจะมาแช่โซดาไปแล้วหนึ่งน้ำนะ
รอบใช่
มันจะกัดพวกแพลงก์ตอนพวก เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่มันเกาะตามตัวปูนะ
ใช่ค่ะ
พวกปรสิตต่างๆนะ สะอาดกัด เลี่ยมเลยนะฮะ แล้วมันจะออกมาเป็นน้ำดำๆนะแต่เวลากินก็ปูก็จะ ใสสะอาดนะ เป็นเทคนิคนะฮะใช้โซดากัด
ลูกค้าจ๋าชิมหน่อยจ้า
ลูกค้าจ๋าชิมหน่อยจ้า <laughs> มาทานบ่อยไหมฮะ ครั้งแรก
ครั้งแรก
อ๋อครั้งแรกอยู่แถวนี้เนาะ
เพิ่มอะไรไหมจ๊ะ เดียวได้เลยจ้า
ขอเปรี้ยวนิดนึง ขอเปรี้ยวนิดนึงนะฮะนี่ฮะลูกค้า ไปในร้านนะ อาจจะบอกนะว่าฝนตั้งเขา <laughs> ช่วงนี้ไว้ใจไม่ได้อยู่ฝนนะฮะ นี่ปูม้าครับ ปูม้าด้วยปูจืดด้วย
ใช่ค่ะโซนทะเลค่ะ
นะคะเสียงเบานะฮะแต่ไม่เป็นไรครับ
ค่ะ
เน้นทำไม่เน้นพูดนะฮะ เน้นยำเน้นยำนะฮะ
กลัวดราม่าค่ะไม่ได้
พูดแล้ว
ไม่ได้ใส่หน้ากาก
พูดแล้วว่าพูดมากใช่ไหมโอ้ดีแล้วครับดีแล้ว
ใช่
เน้นยำนะเน้นยำ
ขออนุญาตไม่ใส่ไม่ได้ปิดแมสนะคะเพราะต้องชิมตลอด
อ๋อต้องชิมนะ
ใช่
ครับ
ก็เลยพูดน้อยนิดนึง
ครับ โอ้นี่เพียบ
เข้าไปข้างในหมดจ้ะ
อันนี้จะเป็นส่วนของการสั่งกลับบ้านทั้งนั้นนะฮะเดี๋ยวช่วงค่ำๆนะจะมีมานั่งทานนะ
ใช่
ทานสเต็กด้วยทานยำด้วยนะฮะ
วันนี้ลูกค้ามาไวมากเพราะ
ตั้งร้านเสร็จปุ๊บมาเลยลูกค้า
ปิดเด็กแล้ว ยังไม่เสร็จเลยค่ะลูกค้ามาเอาคิวไว้แล้วค่ะ
อ๋อ
คิวที่5จ้ะลูกค้าจ๋า หอยแครงปานกลางปลาร้าได้นะคะแล้วก็หอยนางรมนะคะปลาร้าไหมคะพี่ปลาร้าเหมือนกันปลาร้าหมดเลยเนาะโอเคค่ะ
นี่ปั๊บใส่เข้าไป น้ำเชื่อมน้ำมะนาว มะนาวซีกบีบเข้าไปนี่แบบนี้ ทีมงานก็หลายคนนะฮะทำทันนะ มา
ลูกค้าจ๋าชิมหน่อยจ้ะ
ท้าชิมไหมครับ
เดี๋ยวลูกค้าไม่กิน
ไม่ชิมไม่เป็นไรครับ ใครที่เชื่อฝีมือก็ไม่ชิมนะฮะ
ค่ะบางคนเคยทานแล้วแบบคือเขา รู้รสชาติแล้วไงคะ
ครับ
เขาก็จะไม่ชิม
ตอนนี้เปิดทุกวันอยู่ใช่ไหมยังไม่มีวันหยุดใช่ไหม ตั้งแต่เปิดร้านนี่ยังไม่ได้หยุดเลยเนาะ ก็เปิดทุกวันนะฮะสำหรับคนที่ เข้ามาดูใหม่นะฮะใครจะทานสาขานี้นะซอยอุดมเดชนะฮะซอย3ขวา
ถ้าอยู่จะแจ้งหน้าเพจนะคะ
ถ้าอยู่จะแจ้งหน้าเพจนะครับเพจชื่อว่าร้านป้ากบยำสามแซ่บ สมุทรปราการนะฮะ
วันนี้ผู้ช่วยลาป่วยไปหนึ่งคน
อ๋อผู้ช่วยลาป่วย
เพราะว่า
เหนื่อย
ตอนแกะหอยแครงแล้วชิมหอยแครงว่าสดหรือเปล่าแพ้หอยแครงค่ะหน้าบวมมัน
<laughs> อ๋อครับ
ตอนแรกแซวเล่นว่า เนี่ยมาแล้วคุณขายแล้ว
อ๋อ
หน้าบวม
ผู้ช่วย
บอกสดไม่สดให้ดูที่หน้าค่ะ สดจริง
<laughs> สวัสดีครับ แพ้หอยแพ้หอย
แพ้หอย เติมหอยนางรมให้หน่อยจ้า หอยนางรมจ้า
เติมหอยนางรมจ้าหมดแล้วนี่ครับมาอีกแล้วนี่ยาวๆไป
ไข่หมึกมาเร็วมาก
นี่แผนกเติมนะฮะ
จ้าพ่อ
หมึกไข่นี่ขายดีเนาะ กินง่ายด้วยนะหมึกไข่เนี่ย
ใช่ค่ะอร่อย
มันกรุบๆไข่หมึกอะไรนะหมึก
หมึกไข่เขาเรียกอะไรอะ
ไอ หมึกสายเอ้ยไม่ใช่หมึกสายหมึกไอ
หมึกไข่อะไรสักอย่างเนี่ย
หมึกศอกอะไรพวกเนี้ยครับ
ใช่ค่ะ
ไข่หมึกตัวใหญ่นะ
ต้องไปแต่เช้าเพราะว่าหมึกไข่จะไม่มีขายค่ะพี่โจ
เราต้องจองไง จองเขาไม่ให้จองเหรอ
เขา หนูกลัวไม่สดหนูไปเลือกเอง
อ๋อเลือกเองเนาะ
แล้วก็ไข่ริวกิวเหมือนกันบางทีอะเขามาวางไว้อะ
ครับ
คือเขาจะเอาของเก่าวางข้างบนใช่ไหมคะ
อ๋ออ๋อ
แล้วก็เอาของใหม่อะวางข้างล่างไงหนูก็เลือกหนูเลือกออกมาหมดเลย
อ่า รู้จักเทคนิคแล้วนะ
ใช่
นี่ครับ เราจะได้ของสดๆนะแม่ค้าไปคัดเองนะ
ใช่ค่ะ เราต้องไปเองเลือกเองค่ะ
ใช่ ปูม้าครับนี่ไม่ได้หยุดเลยนะฮะ รู้สึกจะไข่ด้วยนะตัวเนี้ย นี่ช่ำๆเลยช่ำๆ นี่ ปูม้ากุ้งสด
ค่ะ
ก็กุ้งสุก
ใช่ค่ะ ไม่สุก
ปูม้ากุ้งสุก นี่ทำน้ำยำนะฮะ แล้วผู้ช่วยเหรอนี่ผู้ช่วยมาใหม่คนนั้นนะ อ๋อปูก็สุกด้วย ตอนนี้มีสุกมีสดนะฮะ โอเคนะครับขอบคุณสำหรับการชมคลิปนะฮะอย่าลืมมาอุดหนุนนะวันนี้คลิปแรกของทางร้านนะฮะนี่ครับ ป้ากบยำสามแซ่บสมุทรปราการรุนเบรกฮะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ โอ้ ตัวใหญ่มาก
ไม่มีอะไรกูอารมณ์เด็กคนละพันเอาค่าเด็กคนละพันเพราะ ไม่กล้ายิ้มเลย
มีเซ็ตสุก200ค่ะพี่โจ
อ๋อเส้นสุกนะฮะ
เป็นยำยิ้มเลย คนดูก็ไม่มีอารมณ์เลยยิ้มหน่อย
<laughs>
ผมจะรอดไปยิงฟ้าอยู่ก็แล้ว นะ
อ่า
คืนแล้วคืนแล้ว หนังเลยเมื่อกี้ยิ้มหน่อยนี่